สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้าน
บ้านทาวน์โฮมทำเลโดนโดน
ทาวน์โฮมสวยๆทำเลโดนๆอยู่ที่แม่น้ำคูนะครับ พิกัดโครงการนี้อยู่ที่แม่น้ำคูซอยห้านะ พิกัดโครงการเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ถนนหนทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทนิดๆเองนะครับ จะได้ระบบสาธารณูปโภคที่ครบถ้วนอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทนิดๆเองนะ จอดรถยนต์ได้หนึ่งคันนะครับ หน้าบ้านจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันนะ อันนี้จะเป็นส่วนของบ้านตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ซึ่งทางโครงการแต่งไว้ให้เป็นแนวทางกับลูกบ้านนะ นี่นะครับ พรีเมียมสวยๆเลย อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลยจ้า
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
นี่นะ ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะจะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันจ้ะ จังหวะนี้กล้องจะดีเลย์นิดนึงนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูใหม่ นี่นะครับ นี่เอาแบบชัดๆแบบนี้เลยนะ เมื่อกี้กล้องเออเหลือไปนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ โซนตัดไป <laughs> โซนถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะมีหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะใหญ่กว้างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยครับจะมีปั๊มน้ำ แล้วก็ถังสำรองน้ำแถมให้กับทุกๆหลังเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ครัว ซิงค์ล้างจานนะครับ คนไหนที่อยากได้บ้านในโซนแม่น้ำคู ในโซนปลวกแดง ในโซนมาบยางพร ในโซนนิคมพัฒนา แล้วก็หลายๆพื้นที่ในจังหวัดระยอง แล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับ คิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเราทีมงาน Home for You มีบริการรับปิดหนี้ให้ฟรี แล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรี ดูแลกันไปจนกว่าลูกค้าจะได้บ้านเลยจ้า แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้ามีเพื่อนนะครับ แนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับพวกเราได้เลยนะครับ มีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยจ้า แล้วก็ผมนายอุ้มยศนะครับ ฝากเว็บไซต์ Home for You for Sale ด้วยนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ดูแลอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยนะครับ มีทรัพย์ให้เลือกมากมายเลยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทีมงาน Home for You ยินดีรับใช้จ้ะ จุ๊บจุ๊บ
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.